โดยหลักการที่ท่านนายกในฐานะผอ.ศูนย์สบคให้ไว้ก็คือ ใช้ข้อมูลจากหนึ่งคือสุขภาพ สองคือเรื่องของเศรษฐกิจ และสามคือเรื่องของสังคม นะครับให้ความสำคัญ ไล่เรียงกันมา แต่เรื่องสุขภาพมาก่อนครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพมาก่อนก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขของการเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลายนี่แหละครับ ถ้าพวกเราทำกันดีไว้ผนึกกำลังกันไว้แล้วก็เห็นผลวันนี้ที่มีตัวเลขอยู่ที่ยี่สิบกว่าๆนะครับแต่ไงก็ตามแต่ก็อย่างที่บอกยี่สิบกว่าๆไม่ได้ว่าหายนะครับยังมีเชื้อโรคอยู่ในนี้เต็มไปหมดแต่เพียงแต่ว่าการแพร่ระบาดยังเป็นจำนวนหลักหน่วย แต่ถ้าเราปล่อยตัวเราเองไอ้เชื้อที่อยู่ยี่สิบกว่ามันอาจจะกลายเป็นร้อยเหมือนอย่างที่ญี่ปุ่นเจอหรือเป็นหลักหลายร้อยเหมือนอย่างที่สิงคโปร์เจอก็ได้ ตรงนี้ใครเป็นคนตัดสินแล้วครับว่าจะผ่อนคลายไม่ผ่อนคลาย ยากมากทีเดียวครับ เกิดขึ้นจากหลายๆอย่าง ถ้าจะผ่อนคลายแต่ต้องมีระดับของ social distance ได้ไหมอยากจะขายอาหารแต่ว่าต้องมีเก้าอี้ โต๊ะเว้นโต๊ะได้ไหมถ้าท่านทำได้ก็ก็เกิดขึ้นได้ อยากจะเปิดห้างจะได้ไปเดินบ้างอ่าเพราะฉะนั้นท่านต้องมีพื้นที่ เดินห่างกันนะห้ามไปอยู่ใกล้ๆกันนะแล้วทุกคนต้องใส่แมสนะ ยอมรับกันได้ไหมครับ เพราะว่าถ้าห้างเข้าไปแล้วจำนวนแน่นเข้ามาอีกคุณต้องยืนรออยู่นอกห้างนะหรือต้องกลับบ้านเลยนะวันนี้จำนวนในห้างเต็มแล้วจะมีความยุ่งยากเกิดขึ้นอยู่อีกหลายอย่างถ้าจะต้องต้องการที่จะมีการผ่อนคลายบ้างแต่ว่า มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะอย่างที่ว่าประเทศที่เขา ปล่อยปละละเลยจะใช้คำว่านี้ก็ได้ครับถึงได้มีการตายไปกันเป็นหมื่น ไม่ได้ร่วมมือกันถึงได้มีการเสียชีวิตกันเป็นจำนวนมากและป่วยหนักแล้วก็ ไอ ซี ยู ก็ล้น เราไม่อยากให้เห็นภาพนั้นเลยเพราะฉะนั้นการที่ต้องถูก จำกัดบ้างทำให้เกิดผลทางด้านสังคมและเศรษฐกิจตามมาบ้างเพื่อทำให้ยอดของผู้ป่วยหรือผู้เสียชีวิตลดลงมายังมีความสำคัญอยู่ ผ่อนลงมานิดนึงการ์ดตกมาหน่อยอย่างที่บอกนะครับว่าการที่จะทำให้ลดโรคได้จะต้องมีการร่วมมือของประชาชน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถ้าร่วมมือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขโดดขึ้นมาทันที ตรงนี้แหละครับถึงมีความสำคัญว่าจะตัดสินใจอะไรมันยากมากๆ ถ้ากาดตกนิดเดียวโดนน็อกทันทีฮะ ตัวเลขสามหลักมาทันทีถ้าจะป่วยอย่างนี้ อย่างที่เราเคยได้ยินกรณีของ คุณป้าที่เกาหลีใต้หนึ่งคนที่ไปในศาสนพิธี ทำให้เกิด super spreader จำนวนเป็นหลักพัน เพราะฉะนั้น เรื่องต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในเมืองไทย ไม่ได้เลยนะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะเราทำกันดีมาตลอดเหลือแต่มาตรการที่บอกว่าพอสุขภาพเสร็จแล้วเศรษฐกิจจะเป็นยังไงจะผ่อนคลายกันยังไง เราต้องหาช่องทางร่วมกันครับ จะเป็นแบบไหนดีล่ะจะเอาที่ร้านตัดผมก่อนไหมผมก็ผมยาวเหมือนกันผมก็อยากจะตัดเหมือนกันแต่ร้านตัดผมจะต้องมีวินัยท่านต้องเสนอกันขึ้นมาไหมทุกร้านตัดผมบอกว่าพูดได้เหมือนกันต้องต้องทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้า มีมาตรการท่านขึ้นมาแล้วจะปฏิบัติตามกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ครับ ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขในฐานะที่เป็นเลขานะครับของทางพรกที่ดูแลเรื่องของพรบโรคติดต่อนี้ มีคณะหนึ่งกำลังศึกษาด้านนี้อยู่เราเรียกว่าเป็น exit strategy นะครับหรือการที่จะผ่อนคลายกฎลงมานี่แหละครับแล้วจะกลับมาสู่ภาพปกตินี้ ทีมวิชาการชุดนี้กำลังทำงานกันอย่างเข้มข้นและดูแลกันอย่างเต็มที่ร่วมกันไม่ใช่แค่ภาคของสาธารณสุขอย่างเดียวต้องรวมกันกับทาง ฝ่ายทางเศรษฐกิจทางเอกชนทั้งหลายมานั่งพูดคุยกันนะครับว่าแต่ละมาตรการที่จะออกมาแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่อย่างที่ผมบอกนะครับเพิ่งเกิดขึ้นภายในสามเดือนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมา เร็วที่สุดก็คือจีนนะครับเขาเปิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแต่ขณะเดียวกันประเทศอื่นๆที่เกิดขึ้นตามหลังบางบางประเทศจะบอกว่าจะผ่อนคลายแล้วแล้วเขาจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือสิ่งที่ ตัดสินใจได้ยากแต่ก็ต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นำเรียนครับว่า ถ้าท่านมีความรู้สึกอึดอัดใจเพราะว่าอยู่ในภาวะอย่างนี้เพราะเราประกาศพรบฉุกเฉินเนี่ย จากวันนี้จากวันที่ยี่สิบหกมีนาคมจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบเมษายน เรายังใช้กรอบเวลาเดิม แต่อย่างที่บอกสามสิบเมษายนอีกไม่กี่สัปดาห์สองอาทิตย์ข้างหน้านี้ถึงแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเลขแดง ไปทั้งโลกเลยอ่ะ สามสิบเมษายน สีแดงของทั้งโลกจะเปลี่ยนมาเป็นสีเขียวได้ไหม ผมว่ายังยากนะครับ เราเอง ทำตัวเลขได้สองหลัก แต่ข้างๆบ้านเราตัวเลขสามหลัก เหมือนเราเป็นไข้เลือดออกประเทศตอนช่วงหนึ่งที่เรามีไข้เลือดออกอยู่นะครับว่า บ้านเราไม่มียุงแน่ๆแต่ข้างบ้านเราเป็นไข้เลือดออก ท่านคิดหรือครับว่าท่านจะปลอดภัย นี่คือสิ่งที่ถ้าเราเรียนรู้จากเรื่องของโรคระบาดอื่นๆขึ้นมางั้นเราต้องเข้าใจในสถานการณ์นี้ การผ่อนปลนอะไรทั้งหลายที่จะเป็นภาพใหญ่หรือภาพเล็ก ท่านต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินด้วยไม่ใช่เป็นการที่จะให้คนอื่นมาตัดสินเพราะฉะนั้นถ้าเราร่วมกันแล้วมีวินัยกันทุกคน และเดินหน้ากันไปอย่างพร้อมเพรียงกัน เชื้อโรคก็ไม่มาหรอกครับ เขาเขากลัว การมีระยะห่าง เขา ติดต่อกันเพราะว่าเขาคนเราใกล้ชิดกันเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเรารู้จักลักษณะของโรค แล้วเราทำได้อย่างที่เราต้องการถ้าท่านบอกท่านอยากจะมีการเปิดเศรษฐกิจขายของได้บ้างเพราะฉะนั้นก็ต้องมีระยะห่างกันท่านทำได้ไหมถ้าทำได้ก็ตอบโจทย์นี้ได้การประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ยยี่สิบหกมีนาถึงสามสิบเมษายนถ้าโดยอัตโนมัติวันที่หนึ่งพฤษภาอย่างที่บอกถ้าไม่ได้ประกาศต่อก็เท่ากับว่า ยกเลิกไปก็กลับมาเป็นปกติ แต่ยังไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ยังไม่ได้เป็นอย่างนั้นถ้าจะตีความบอกว่าหนึ่งเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติก็ยังไม่ใช่ครับเพราะเพราะท่านนายกบอกว่าในฐานะผอ.ศูนย์ศบคก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการประชุมกันประเมินกันช่วงก่อนที่จะหมดอายุตรงนี้ก็คือวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยอาจจะมีการประชุมกันก่อนก่อนสักหนึ่งสัปดาห์ เพื่อที่จะประเมินกันว่าจะต้องขยายกันไหมแต่สถานการณ์นี้เห็นเห็นอยู่แล้วนะครับว่า ของเราเมือง ตัวเลขลงแต่ว่าสิงคโปร์เพิ่มเป็นสามหลักญี่ปุ่นเพิ่มสามหลักอย่างเงี้ยฮะ อินโดนีเซียก็เพิ่มขึ้นมาอีกเงี้ย เราภายในสองสัปดาห์ถึงเราจะทำได้ดีแต่ว่า ดีเพราะว่าท่านร่วมมือกับในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าทำดีแล้ว ก็ต้องทำดีต่อกาดต้องไม่ตกกลับมาที่ concept ตรงนี้ แต่ว่าแต่ละจังหวัดอ่ะถ้าบอกว่าดีขึ้นมาแล้วแต่ละจังหวัดจะผ่อนปลนตัวเองได้ไหมเอออันนี้ น่าคุยต่อครับ ว่าจะผ่อนปลนกันยังไง เพื่อให้ หลักการคือสุขภาพไปได้ เศรษฐกิจไปได้และสังคมไปได้ คราวนี้ถ้าจังหวัดไหนทำดีๆมาแล้ว ก็ให้รางวัลของความดีนั้นในการที่จะแสดงว่าคนในจังหวัดของท่านมีวินัยท่านสามารถที่จะดูแลได้เพราะฉะนั้น ผ่อนด้านนี้ได้ผ่อนด้านนี้ได้ซึ่งอันนี้นะฮะ อันนี้ผมผมไม่ได้ว่าผมเป็นคนที่จะกำหนดนะครับผมว่าแนวทางมันจะประมาณนี้ ทิศทางที่จะเกิดขึ้นคณะกรรมการชุดใหญ่จะต้องมีการประชุมโดยใช้หลักการที่ท่านผอ.ศูนย์วางไว้แล้วก็จะมีการนำชุดข้อมูลใส่เข้ามาแล้วเดี๋ยวคงจะมีกระบวนการที่จะมาตัดสินแต่ เชื่อได้เลยครับว่า เรายังต้องสู้กับมันตรงนี้ไปอีกพอสมควรเพราะว่าการรีวิวข่าวจากต่างประเทศทั้งหลาย ยังไม่มีใครกล้าที่จะยกเลิกไปขณะที่ญี่ปุ่นเพิ่งจะนั้นเพิ่งจะมาประกาศเองนะฮะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองเพราะฉะนั้นกาดเขาตกไปหน่อยนึงเขาก็เลยเขาก็เข้มขึ้นมาเพราะฉะนั้นของเรากำลังดีอยู่จะไปผ่อนลงก็ไกลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่าเราอยู่ในช่วงยากลำบากด้วยกันนั้นการตัดสินใจต่างๆเหล่านี้ ขึ้นกับพื้นฐานของชุดข้อมูลทั้งสิ้นเดี๋ยวดูว่าอาทิตย์หน้าเป็นอย่างไรอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆไปได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นณวันนี้ ถ้าท่านมีความทุกข์ร้อนใจอะไรอย่างไรเนี่ยนะครับในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจและสังคมพวกเราก็เข้าใจรับทราบแล้วกระบวนการต่างๆของทางด้านภาครัฐก็กำลังจะออกไปเพื่อช่วยเหลือท่านอยู่ แล้วเชื่อแน่นะครับว่า ในประเทศไทยเราตอนนี้เราพยายามทำดีมาทุกๆด้าน ด้านต่างๆเหล่านี้ เรามีคนเก่งๆอีกเยอะแยะมากมายที่จะช่วยเหลือท่านอยู่ทางเศรษฐกิจผมก็เชื่อว่าจะมีคนเก่งๆอีกมากมายที่ต้องเข้ามาไม่ใช่แค่การแพทย์อย่างเดียวที่เก่ง เราต้องมีคนอื่นๆที่เก่งด้านนี้ช่วยท่านอยู่ท่านใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเราพวกเราก็จะก้าวผ่านไปด้วยกันครับ